สำหรับคนที่มีอาการเจ็บที่บริเวณฐานนิ้วมือนะครับ บางครั้งนะเวลากำเหยียดมือเนี่ยอย่ากำยากๆเลยนะ หรือบางครั้งเนี่ยเหยียดมือไม่ออกเลย ใครที่มีอาการนี้อยู่ เดี๋ยวมาทำตามนี้กันครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับสำหรับอาการที่เป็นเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าอาการนิ้วล็อกครับ เกิดจากตัวผังผืดตรงนี้มันเกิดการเกร็งและตึงเป็นก้อนนะครับทำให้เวลาที่เรางอเหยียดเนี่ยมันลำบาก แล้วบางครั้งเกิดการล็อกเพราะว่าก้อนนี้มันไม่สามารถมุดเข้าไปในปลอกหุ้มนิ้วมือได้เลยนะครับ ดังนั้นวิธีการจัดการให้มาทำตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราเริ่มโดยการเปิดน้ำอุ่นนะครับ ให้น้ำอุ่นพอประมาณนะครับ เสร็จแล้วนะให้เราจุ่มมือลงไปในน้ำอุ่นนะฮะ แล้วเราใช้มือนะครับ อีกข้างนึงเนี่ยนวดเข้าไปที่บริเวณฐานของนิ้วมือ เบาๆนะครับ นวดประมาณ สองถึงห้า นาทีนะครับ เท่านี้นะครับ อาการนิ้วล็อกของเราก็จะเบาขึ้นแล้วครับ แล้วเราทำแบบนี้ทุกวันนะครับ ร่วมกับลดการใช้งานนิ้วมือ พวกนี้ก็จะทำให้นิ้วล็อกของเราดีขึ้นได้ครับ เรื่องต่อไปอยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะครับ